มาครับพี่น้องมาดูรถ ไถแทรกเตอร์ครับ KUBOTA M7040 ครับพี่น้องโอ้คันใหญ่ครับ นี่ปั่นนาครับพี่น้อง ปั่นนาดินแห้งครับพี่น้อง เขาเจ้าใส่เขายังครับน่ะก็คอบ่ โอ้ <laughs> เกตหลังพร้อม คันใหญ่ครับพี่น้อง M7040 ครับ KUBOTA ใช้จอบโรตารี่ครับ ผานหมุนของ ตาช้างพี่น้อง ความกว้างอยู่ที่2 เมตร 20ครับ รุ่นจอบหมุนก็จะเป็น RX อะไรอ่ะ 220G ครับพี่น้อง โอ้ซื้อมา 70,000 กว่าครับพี่น้องจอบหมุนครับ2 เมตร 20ของตาช้างพี่น้อง มาดูด้วยกันครับพี่น้อง โอ้นานๆทีครับได้เห็นครับนี่ คันใหญ่ๆปั่นนาพี่น้องปั่นนาด้วยโรตารี่ครับพี่น้อง ก็ปั่นคบปั่นกบ ข้าวนะครับพี่น้องเจ้าของนาหวานข้าวครับพี่น้อง โอ้นี่ครับกว้างครับพี่น้อง <laughs> เสร็จเร็วครับพี่น้อง ปั่น2คันนะครับกับน่าจะเป็น อีกคันน่าจะเป็น KUBOTA เป็นรุ่นเก่าพี่น้อง น่าจะเป็น L4508 ครับคันนั้น มาดูด้วยกันครับ คันใหญ่นี่โอ้ปั่นนานี่ได้เร็วครับพี่น้อง2 เมตร 20ครับพี่น้องความกว้างของโรตารี่ครับ เมื่อวานแก บอกว่าแกทำเงินมาได้ 7,000 ครับพี่น้อง 7,000 บาท คันนี้ก็ถอยมาได้3 ปีแล้วนะครับคันนี้ สภาพยังโอ้ยังใหม่ครับพี่น้อง ออกงานทุกวันนะครับนี่ แต่สภาพนี่โอ้สวยแจ๋วเลยพี่น้อง กิ๊บเลยครับ คันใหญ่ปั่นนาเนี่ยโอ้ได้เร็วครับ ได้งานเร็วครับพี่น้อง ปั่นแป๊บเดียวก็เสร็จครับพี่น้องไม่กี่รอบครับ คันนี้ก็ซื้อมาได้3 ปีครับพี่น้อง มาดูต่อครับพี่น้อง
หนึ่งวันจะได้ประมาณ30 ไร่
วันหนึ่งอ่ะ
ครับได้ 30 ไร่เลย
โอ้ ก็ปั่นวันหนึ่งก็ได้ประมาณสัก30 ไร่นะครับพี่น้องโอ้สุดยอดจริงๆครับ แต่ก่อนแกก็เล่นรถไถฟอร์ดนะครับรุ่นเก่า เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ครับมาได้เมียอยู่ที่บึงกาฬครับพี่น้อง ก็แกก็อยู่นี่มาได้โอ้หลายปีแล้วพี่น้อง30 กว่าปีแล้วครับ มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่ครับ คันใหญ่นี่โอ้ปั่นแป๊บเดียวครับพี่น้อง คันนี้ออกมาได้3 ปีนะครับ ก็จะมีงวด รายเดือนนะครับเดือนละ 3,000 แล้วก็เป็นงวด6 เดือนพี่น้อง งวด6 เดือนนี่ 80,000 ครับพี่น้อง สองงวดก็อยู่ที่โอ้ แสนกว่าครับ 160,000พี่น้อง ตกแล้วปีหนึ่งนี่จ่ายอยู่ที่ประมาณสัก190,000ครับพี่น้อง คันใหญ่ครับ โอ้ไก่เสร็จแล้วครับ <laughs> แป๊บเดียวครับนี่ มันกว้างเนาะจอบหมุนกว้างครับพี่น้อง ปั่นแป๊บเดียวก็เสร็จครับ ก็ปั่นไร่ละ250 บาทนะครับแถวนี้ ก็ ราคาถือว่าไม่แพงมากครับ ในช่วงภาวะวิกฤตโควิดครับ ราคาน้ำมันก็โอ้ถูกครับพี่น้องช่วงนี้ เป็นช่วงทำเงินของรถไถด้วยครับช่วงนี้หน้านาครับพี่น้อง คนก็จะทำไร่ทำนากันครับช่วงนี้ ทำนาหวานข้าวกันครับช่วงนี้นี่ ไปไหนก็เจอแต่โอ้รถไถครับพี่น้อง เต็มทุ่งนาอยู่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ตรงกลางน่าจะเหลืออยู่2 รอบครับพี่น้องก็น่าจะเสร็จ แล้วก็ ตรงหัวงานครับแต่ละด้านครับพี่น้องก็จะ ทำการปั่นอีก2 รอบครับ ลายขวาง มาแล้วครับ เหลือนิดเดียวครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับจะปั่น ด้านหัวงานแล้วพี่น้อง สองรอบครับ โอ้พี่เกตหลังให้พ่อมัน <laughs> เอาโรตารี่ดันดินไปใส่หลุมตรงมุมครับ อีกรอบนึง สองรอบครับ เรียบร้อย ก็จะไปปั่นตรงกลางครับแล้วก็ หัวงานด้านโน้นอีกสองรอบครับพี่น้อง โอเคนะครับสำหรับคลิปรถไถแทรกเตอร์ KUBOTA M7040 คันนี้ก็ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ